ฟีเจอร์หลักๆนะครับของตัว Valve Steam Deck OLED เนี่ยนะมันมีอะไรบ้างนะครับผมแต่เดิมเนี่ยเป็น แอล ซี ดี ใช่ไหมข้อเสียมันก็คือว่ามันก็จะสีซีดนิดนึงอะนะอืมแล้วก็ความสว่างอาจจะไม่ได้มากนะครับ สี่ร้อย nits นะซึ่งจากประสบการณ์ที่ใช้มาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะถือว่าโอเค มากๆแล้วนะครับแต่แน่นอนถ้าใครเคยใช้ Nintendo Switch แอล ซี ดี นะครับไปเป็น Nintendo Switch OLED เนี่ยก็จะรู้เลยว่าโหมันหนังคนละม้วนเลยนะครับ OLED ดำคือดำจริงๆเนาะคุณภาพของการให้สีที่ดีกว่านะครับความ contrast ที่สูงกว่าเนาะตัวของ Valve Steam Deck OLED เนี่ยเป็นหน้าจอนะครับจากแต่เดิมนะหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับในรุ่น แอล ซี ดี นะกลายเป็น เจ็ดจุดสี่ นิ้วนะครับผมขอบดำๆเนี่ยจะเล็กลงนิดนึงเพราะว่าหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าความละเอียดยังเท่าเดิมนะ หนึ่งสองแปดศูนย์ พี คูณแปดร้อย นะครับ Valve เนี่ยอยากจะให้ performance มันใกล้เคียงกับของเดิมนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับผมแล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ยเป็น หกร้อย nits นะโดยที่มี เอช ดี อาร์ ด้วยนะอ่ามี เอช ดี อาร์ แล้วในที่สุดนะครับตัวแบตเตอรี่นะแต่เดิมเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ วัตต์นั่นหมายความว่าในหลายๆช่องเขาลองดูว่าในโลกจริงมันแปลว่าอะไรนะครับปกติเล่นอยู่ได้ประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงอ่ะแน่นอนนะก็ต่างกันสิบวัตต์นะครับก็เอ่อได้มาเพิ่มอีกเยอะประมาณนึงนะ Remote Play นะครับใช้ตัว Steam Remote Play เนี่ยสัญญาณภาพเนาะมาจากตัวเครื่องของเราแล้วมาเล่นบน Steam Deck อะตัวนี้จากแต่เดิมเนี่ยอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับจะอยู่ได้ประมาณ เก้า ชั่วโมงก็ต่างกัน สาม ชั่วโมงเลยเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันยาวนานขึ้นต่อให้มันจะไม่ได้ยาวนานขึ้นแบบมีนัยสำคัญมากๆนะครับแต่ก็ถือว่ายาวนานขึ้นนะ refresh rate ของหน้าจอนะครับแต่เดิมเนี่ยมันสูงสุดที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ใช่ไหมสามารถปรับตัวหน้าจอเนี่ยไปได้ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เลยนะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับคือดันขึ้นไปภาพก็จะนิ่งขึ้นนะสำหรับบางเกมนะครับที่ไม่ได้ใช้ performance รุนแรงขนาดนั้นนะเกมเก่าๆนะครับเกม เจ อาร์ พี จี ต่างๆเนี่ยคุณจะได้ภาพที่มันแบบนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สีสันสวยงามมากขึ้นนะน่าสนใจนะครับน้ำหนักเนี่ยเบาขึ้นประมาณสามสิบกรัมนะครับเพราะว่าตัวจอมันเบาขึ้นนะรู้สึกได้นะเขาบอกว่าถ้าเราใช้เปรียบเทียบกันไปมาเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามันเบาขึ้นนะครับอันนี้ลุงมันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่ามีการดีไซน์ของตัว thumbstick ที่เปลี่ยนไปด้วยนะไม่รู้ว่าจะให้การบังคับหรือว่าผิวสัมผัสที่ดีกว่าหรือเปล่าเนาะแล้วก็สิ่งที่เขาบอกอย่างคือตัว haptic นะครับตัว haptic ก็คือตัว เวลาเราใช้ตัว trackpad บน Steam Deck อะครับตัวการแตะแตะตัว trackpad แล้วมันสั่นขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยเขาว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัว touch screen นะของตัวหน้าจอก็ response มากขึ้นนะครับตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นตัวที่เปิดปิดแต่เดิมมันเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นสีส้มแล้วนะอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ต่างออกไปนะครับผมอาจจะพูดได้ว่าการออกมาคราวนี้เนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องการปรับปรุงในแง่แบบสเปคจะดีกว่าอะไรแบบนั้นนะเน้นไปทางปรับปรุงเรื่องหน้าจอนะครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่มากกว่าเนาะซึ่ง จากการทดสอบนะครับของรีวิวเวอร์หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันต่างกันนิดเดียวนะ คือพูดในแง่นึงก็คือไม่ได้มีนัยยะสำคัญนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณคิดจะซื้อ Steam Deck OLED นะครับ เพราะว่ามัน ประสิทธิภาพดีกว่านะไม่ใช่ประเด็นนะ แต่ว่าอาจจะมองเรื่องแบตเตอรี่ที่ยาวนานกว่านะครับผมแล้วก็หน้าจอที่คุณภาพดีกว่า แล้วก็หน้าจอที่ใหญ่กว่าอีกไปจุดสี่นิ้วนะก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นมาก แต่ก็ใหญ่ขึ้นก็ดีกว่าแหละนะ ราคาของเขาเนี่ยเปิดตัวตอนนี้นะครับ OLED เนี่ยเริ่มต้นนะครับที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะ ถ้ารุ่นต่ำกว่านี้นะครับ หกสิบสี่ สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยนี่ต้องเป็น แอล ซี ดี นะ ถ้าเป็น OLED เนี่ยจะเริ่มที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผม ถ้าเอา สามสิบ คูณง่ายๆเนาะ สาม ห้าสิบห้า ก็น่าจะประมาณ หมื่นหก หมื่นแปด แถวนั้นแล้วแต่แน่นอนถ้ายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเนาะ เครื่องหิ้วเปิดมาเนี่ยรู้ไหมว่าก็น่าจะ อาจจะเกือบเกือบ สองหมื่น หรืออาจจะไปมากกว่านั้น แล้วก็มี หนึ่ง เทด้วยนะ ก็ไม่ต้องซื้อเครื่องแล้วก็เอามาเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็ สาม หกสิบแปด สาม ห้าสิบห้า ลุงแมวเดาเอานะว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นี่คือราคาหิ้วในเมืองไทยอะนะ ก็ออกวันที่ สิบหก นี้นะครับ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะ อ่าลุงแมวคิดว่าราคาก็คงแน่นอนราคาเครื่องหิ้วเนาะ พุ่งทะยานขึ้นไปอยู่แล้ว ล็อตเก่านะครับ สิบสี่ กิกนะ แอล ซี ดี นะครับ แต่เดิมเนี่ย สี่ร้อย เหรียญนะ ตอนนี้เหลือ สามร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผม หกสิบสี่ กิก แต่ว่าเขาจะไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะ ก็ที่อยู่ในสต็อกนั่นแหละ ก็เอามาลดราคาเนาะ สามร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งราคาจริงๆเนี่ยเท่ากับ Nintendo Switch OLED เลยนะ แต่ในประเทศไทยก็ไม่เท่านะครับ แต่ลุงแมวเห็นไอตัวช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเอามาลดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณหมื่นต้นๆ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน สองร้อยห้าสิบหก นะครับ จะถูกลดราคาลงนะ เหลือ สี่ร้อย เหรียญ อันนี้ก็น่าสนใจแต่เป็น แอล ซี ดี นะ คุณอดัม ซาเวจเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าสิ่งที่แตกต่างกันมากๆคือเรื่องจอกับเรื่องแบตเตอรี่เนาะ กับน้ำหนักที่เบาขึ้นนิดนึงนะครับผม ถ้าคุณไม่ได้สนใจ สาม เรื่องนี้เลยนะ ก็ไม่ว่ายังไงเนี่ยมันก็ยังเป็น Steam Deck ตัวเดิมนะครับ ก็คือ run Steam โอ เอส เนาะ แล้วก็ performance ในภาพรวมก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้แรงขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าเอามาเล่นอะไรอ่ะ ถ้าคิดว่าจะเอามาเล่นเกมใหม่ๆอ่ะ แน่นอนตอนนี้ถ้าใครใช้ Steam Deck อยู่นะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่า performance มันก็จะชนประมาณนึงเนาะ จะมีเครื่องเล่นเกมใหม่ๆนะครับ พวก Windows ต่างๆออกมานะ rog Ally เอ่อ Lenovo Legion Go นะครับ แล้วก็อาจจะมีแบรนด์อื่นเปิดตัวในอนาคตอันใกล้อีกนะ ที่อาจจะสเปคแรงกว่าเนาะ แล้วก็มี โอ เอส ที่เป็นมิตรมากกว่าเล่นพวก พี ซี Game Pass ได้ง่ายขึ้น แน่นอน Steam Deck ทำได้นะ แต่มันก็ต้องแบบมาลง Windows เองอะไรวุ่นวายประมาณนึงเนาะ เนี่ยไม่ต้องเสียราคาเครื่องหิ้วเนาะ เพราะนั้นถ้าสมมติคุณจ่าย Steam Deck ที่สมมติ OLED เนี่ยนะ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นแปดพัน แถวนี้เนาะ คุณสามารถซื้อเครื่องเล่นเกม Windows ในราคา เอ่อเท่ากันหรือถูกกว่านะในสเปคที่อาจจะแรงกว่าแล้วก็เปิดกว้างกว่าอืมอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเพราะนั้นถ้าถามลุงแมวนะสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวยังมองว่า position ของ Steam Deck นี่หมายถึงในประเทศไทยอะนะเพราะว่าพอดีของเราเป็นราคาเครื่องหิ้วเนาะก็คือ มันน่าจะเป็นเครื่องที่อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆนะหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหนึ่งที่เขามาเซลล์อย่างเงี้ยเออถ้าอย่างเงี้ยโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มใกล้กับของที่มันเป็นของ Official แบบนำเข้าอย่างเป็นทางการนะ สองหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ยนะ สองหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ย ลุงแมวคิดว่าเอ่อพวก rog ally Lenovo Legion Go อะไรแถวนั้นนะดูน่าสนใจกว่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะลุงแมวก็ใช้ Steam Deck อยู่ตลอดนะครับก็ happy กับเขาประมาณหนึ่งนะตอนที่ลุงแมวซื้อมันยังไม่มี rog ally ไงให้กำเงิน สองหมื่น กว่าบาทไปซื้อเนี่ยซื้อตัว เอ่อ rog ally ดีกว่าเนาะแต่ Lenovo Legion Go ดีกว่าแต่ว่าถ้า หมื่นกว่าๆนะ Steam Deck ก็ดูเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอยู่ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันแหละว่าตัว ห้าร้อยสิบสองกิกนะ Steam Deck OLED นะครับที่เมืองนอกเปิดห้าร้อยห้าสิบเหรียญนะพอหิ้วเข้าไทยแล้วจะเป็นเท่าไหร่โอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับขอให้มีความสุขมากเป็นทุกท่านนะเจอใหม่วิดีโอถัดไปนะครับไปแล้วจ้ะ